อืมเข้าซิ่ง นะครับมาอีกคู่ครับ อืมช่างหนุ่มหรือเปล่า
ครับ เจอกับ สอสวัสดิผลสองน่าจะเป็นในลำเมื่อกี้ที่เขาขอไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากอ่ะ ไปปตทไม่ได้มันออกทะเล ตอนนี้เริ่มพูดยากนิดนึงฮะข้างๆวิ่งไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออ อ่า ร้อน แดดเที่ยงนะตอนนี้ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ กำลัง ประชุมอยู่ครับเนี่ยยังไม่ออกตัวนะ
ร้อยแปดสิบนาทีต่อจากนี้ เราจะทำการรออีกหนึ่งลำนะครับ นำโชคบ่ายสองสวัสดิผลสอง กำลังเติมน้ำมัน ปั๊มบางจากสาขาบางบ่อ มาแล้วบ้างนะ อ๋อเป้เหรอ ไอ้เป้
ตอนนี้ไปเติมน้ำมันอยู่นะ มาแล้วมาแล้ว ดูกันแล้ว
มันกลับไปทำไมวะเนี่ย แล้วทำไมพี่รู้อ่ะ
เสียง
ทำไมพี่รู้อ่ะ
มาแล้วครับ เตรียมออกตัว อือฮึ อืม
จบจากคู่นี้ ตับวัดได้สองบายช่างหนึ่ง แดง โอ๊ตตลอบายช่างหนึ่งสอง น้ำเงิน
เครื่องสูบเดียวนะครับคันนี้ เวลาเบรกเขาดับเครื่อง ได้ไม่มีเบรกนะต้องดับเครื่อง น้ำมันก็จะต้านเอง แล้วก็หยุดเอง ฮะ ทำก็ความเลย ทำอะไรได้ คนดูเยอะเหมือนกันนะ เนาะ คนมาดูเยอะเหมือนกัน ไปเรียบแล้วครับ